พูดกันหลับบ้านๆที่ผมอยู่ ก็ภูเขาขยะลูกนึงอะแต่ก่อนอะ
สูงเหมือนภูเขานั่นแหละ <laughs> ก็กองวันเดินตึก
ปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าฝนตกลงมาทีก็
มันก็มีกลิ่นหน้าฝน
<laughs> พูดไม่ออก
ในเรื่องของปัญหาขยะมูลฝอย ภาครัฐได้มีการนำนโยบาย BCG Model ที่ทั่วโลกก็ให้ความสำคัญมาใช้ในการแก้ไขปัญหา โดย BCG Model นั้นเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม ซึ่งไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่พัฒนาเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม และการรักษาสิ่งแวดล้อม ที่เกิดการกระจายรายได้กลับลงสู่ชุมชน ตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการจัดการขยะ ตาลเดี่ยวโมเดล ที่จังหวัดสระบุรี โดยมีเป้าหมายเพื่อวางระบบบริหารจัดการขยะทั้งระบบด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม
เศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยค่ะการขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมนั้นก็จะหมายถึงการที่จะนำเอาสิ่งของที่เป็นเหลือทิ้งเหลือใช้ทั้งหลายเนี่ยค่ะวนกลับมาใช้ใหม่โจทย์สำคัญของเราคือทำแล้วเนี่ยจะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรต่อสุขภาพของผู้ใช้ด้วยค่ะ
เศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์คือต้องการให้ตรงนี้เป็นที่ต้นแบบในการศึกษาดูงานนะคะแล้วโดยการใช้นวัตกรรมในการแปรรูปจากขยะชุมชนและของเหลือทิ้งภาคการเกษตร
อบต.ตาลเดี่ยวเนี่ยได้ทำ MOU กับหน่วยงานคือวว ได้มีการร่วมมือกันที่จะหาแนวทางลดปริมาณขยะนะครับ ก็เลยมีการก่อสร้างนะครับ อาคารคัดแยกขยะ
การจัดการโดยหลักของอาคารคัดแยกแต่ละวันเนี่ยขยะก็จะเข้ามานะครับผมแล้วเราก็จะบริหารจัดการขยะโดยการพ่นฆ่าเชื้อขยะก็จะถูกแยกด้วยระบบกึ่ง automation ในการคัดแยกขยะ ขยะชิ้นไหนที่เป็นขยะรีไซเคิลอย่างเช่นถุงพลาสติก เราก็จะมาทำการซักล้างทำความสะอาด หรือว่าเทคโนโลยีในการแยกสีแล้วก็ชนิดของพลาสติก แปรรูปเข้าสู่กระบวนการทำเป็นเกล็ดพลาสติก ตัวขยะอื่นๆ ที่ไม่สามารถที่จะมาเพิ่มมูลค่าหรือว่าอะไรได้แล้วเนี่ยก็จะถูกนำไปบดย่อย แล้วก็ถูกนำไปขึ้นรูปเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่ง ส่วนแก๊สหรือว่าอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการบำบัดน้ำเสีย เราก็จะเวียนกลับมาใช้เข้าสู่ในระบบ process ของเราครับ ประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องกลิ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยจะลดลงเนื่องจากว่าในตัวโรงงานเราเองเราก็มีเทคโนโลยีในการกำจัดกลิ่นแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ
ได้ประโยชน์หลายอย่างนะ มันไม่เหม็นด้วย มันไม่สกปรกเหมือนแต่ก่อนไง น้ำก็ไม่เสียไง สร้างรายได้ให้พวกป้าได้
ดึงคนที่สนใจมาร่วมกับเรา
พอเขาเอามาทำให้ดูว่ามันมีอย่างนี้นะคัดแยกตรงนี้เอาตรงนี้ไปทำแบบนี้ตรงนี้ไปทำแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกผมเคยทิ้งเปล่าๆให้มันเหม็นเน่าเงี้ยกำจัดของที่แบบ ไม่น่าจะได้มันก็ทำได้ครับ
ก่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคงแล้วก็คุณภาพชีวิตและว่าสุขภาพของเขาก็จะดีขึ้นตามมาด้วย
ผมก็มีรายได้เข้าครอบครัวได้อยู่ใกล้ครอบครัวด้วยแล้วผมก็ว่าลูกของผม น่าจะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าปัญหาพวกสิ่งแวดล้อมตรงนี้มันลดลง
ตาลเดี่ยวโมเดล จังหวัดสระบุรีนั้น เป็นตัวอย่างที่ภาครัฐได้สนับสนุนให้เกิดการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้แก้ไขปัญหา และยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมในชุมชนให้เกิดขึ้น เพื่อสร้างความยั่งยืนในการบริหารจัดการขยะ